สวัสดีครับ Bible Before Breakfast คำทิพย์ประจำวัน วันนี้ยังอยู่ในช่วงสงกรานต์นะ คุณอยู่ที่ไหนครับ รีบมารายงานตัวด้วยนะครับ ใครกำลังเล่นน้ำอยู่หรือกำลังอยู่ที่จังหวัดไหนอยู่ที่ไปเที่ยวที่ไหนกันนะครับ เล่าให้ฟังหน่อยนะครับ วันนี้เราจะดูหัวข้อนี้รีบขึ้นไปปฐมกาลบทที่ สี่สิบห้า ข้อ เก้า ถึงข้อ สิบห้า เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับโอกาสที่เราได้เข้าเฝ้าพระเจ้า แม้ว่าเราจะอยู่ที่ต่างกัน ขอพระองค์ทรงโปรดให้เราได้เรียนรู้จักพระวจนะพระองค์มากขึ้นทุกวันทุกวัน อธิษฐานในพระนามสุคริสต์เจ้า เอเมน ครับ เรามาดูพระคัมภีร์กัน ปฐมกาล สี่สิบห้า ข้อ เก้า ถึง สิบห้า ทำไมต้องรีบครับ คำถาม ทำไมต้องรีบ ยิ่งถ้าเรากำลังรถติดอยู่ใช่ไหมครับ หรือคนไหนกำลังออกไปเที่ยวอยู่ ทำไมต้องรีบ เรามาดูคำตอบในพระคัมภีร์กันนะครับ รีบขึ้นไปหาบิดาฉัน และให้พวกพี่บอกท่านว่าโยเซฟลูกของพ่อพูดดังนี้ว่าพระเจ้าทรงให้ลูกเป็นเจ้านายเหนืออียิปต์ทั้งสิ้น ขอลงมาหาลูกอย่าได้ช้า พ่อจะได้อาศัยอยู่ในดินแดนโกเชน และพ่อจะได้อยู่ใกล้ลูก ทั้งตัวพ่อกับลูกหลาน และฝูงแพะแกะฝูงโคและทรัพย์ทั้งหมดของพ่อ ลูกจะเลี้ยงดูพ่อที่นั่น เพราะยังมีการกันดารอาหารอีกห้าปี เพื่อไม่ให้พ่อและครอบครัวของพ่อและทุกคนที่พ่อมีอยู่ยากจนลง นี่แน่ในตาของพวกพี่และในตาของเบนจามินน้องของฉันได้เห็นว่าเป็นปากของฉันเองที่ได้พูดกับพวกพี่ พวกพี่จงเล่าให้พ่อฟังถึงยศศักดิ์ทั้งหมดที่ฉันมีอยู่ในอียิปต์และพวกพี่ได้เห็นนั้นทุกประการ พวกพี่จงรีบพาพ่อฉันลงมาที่นี่ โยเซฟกอดคอเบนจามินน้องชายแล้วร้องไห้ เบนจามินก็กอดคอโยเซฟร้องไห้เหมือนกัน โยเซฟจึงจูบพี่ชายทั้งหมดและร้องไห้หลังจากนั้นพี่น้องก็พูดคุยกับโยเซฟ ครับวันนี้ทำไมต้องรีบครับ เราดูจากเรื่องโยเซฟนะ โยเซฟบอกว่าให้รีบนะครับ มันมีหลายเหตุผลนะครับที่โยเซฟอยากให้รีบนะ คุณคิดออกไหม โยเซฟบอกรีบขึ้นไปนะครับ รีบไปบอกพ่อ บอกพ่อทุกอย่างที่เห็นด้วยตา ถ้าคุณเป็นพี่คุณจะรีบไหม ผมเองถ้าเป็นพี่ผมจะถ่วงเวลาให้นานที่สุดเลยนะครับ เพราะว่าผมไปเจอพ่อเนี่ยผมจะเจออะไรบ้าง ความผิดที่ทำอยู่มันแดงขึ้นมาแล้วนะครับ แต่ว่าแม้ว่ารู้ว่าพระเจ้ารู้ว่าโยเซฟบอกว่าอย่าโทษตัวเอง อย่าโกรธตัวเอง แต่ว่าเดี๋ยวจะเป็นยังไงต่อไป วันนี้ขอพระเจ้าช่วยเราประยุกต์คำนี้ครับรีบขึ้นไปบางทีพระเจ้ากำลังมีพระพรรออยู่ครับ เหมือนที่โยเซฟบอกพี่ว่าเนี่ยมีดินแดนที่ดีที่สุดรออยู่ ยังมีกันดารหารอีกห้าปีพี่อาจจะไม่เชื่อก็ได้นะครับเฮ้ย จะมีอีกห้าปีแล้ว นี่สองปีมาแล้วนะลำบากแค่ไหนยังมีอีกห้าปีนะครับ เพื่อไม่ให้พ่อและครอบครัวของพ่อทุกคนที่มีอยู่จะยากจนลง เพื่อจะได้ที่ที่ดีเพื่อจะได้อยู่ด้วยกันพร้อมหน้าเพื่อจะได้มาเจอโยเซฟ บางทีอาจจะมีบางคนไม่อยากเจอโยเซฟอีกครับไปแล้วรู้สึกว่า ลำบากแน่เลยเดี๋ยวโยเซฟเอากลับ นะครับแต่โยเซฟบอกทุกคนว่ารีบขึ้นไปครับ วันนี้ขอพระเจ้าช่วยเราครับในสิ่งที่เราเห็นอยู่เนี่ยครับเราอาจจะรู้สึกว่ามันดีอยู่แล้วเราไม่อยากจะรีบใช่ไหมครับ บางทีเราอาจจะ รู้สึกพึงพอใจกับสิ่งที่เรามีอยู่จนกระทั่งเราไม่คิดถึงสิ่งที่จะมาถึงสิ่งที่เราจะได้รับ ขอพระเจ้าให้เราเห็นสิ่งที่ดีกว่าครับแล้วก็ จำเป็นต้องรีบขึ้นไปครับ บางทีวันนี้คุณยังอยู่ในแบบโยเซฟที่ติดอยู่ในคุกอะครับคุณยังอยู่ในฉบับโยเซฟที่ยังเป็นทาสอยู่ถูกล่ามโซ่คุณเป็นโยเซฟที่ถูกเขาแกล้งอยู่ แต่ขอให้คุณรีบขึ้นไปครับเพราะว่า พระพรของพระองค์รอคุณอยู่ และคุณจะสามารถไปถึงโยเซฟคนที่เป็นพระพรกับคนอื่นได้ และบางทีวันนี้คุณกำลังบอกคนอื่นถึงข้อความนี้เหมือนกันครับว่าให้รีบเข้ามารีบรู้จักพระเจ้าให้เรียนรู้จักพระเจ้าให้คุณให้คนเหล่านั้นต้องรีบเพราะว่า เขาจะได้รับสิ่งที่ดีที่รอเขาอยู่ครับ และวันนี้แม้ว่าเราอาจจะ อยู่ในเวลาเกือบจะช่วงสุดท้ายของชีวิตเรา เหมือนเวลานี้เป็นช่วงเวลาเกือบสุดท้ายของ โลกแล้วนะครับ บางทีเราต้องรีบครับ เพราะว่า คุณจริงๆคุณไม่รู้แล้วครับว่าแผ่นดินไหวจะมาไหวเมื่อไหร่นะครับ คุณไม่รู้ว่าเมื่อไหร่พระเยซูจะกลับมานะครับแล้วเวลาเราเหลือน้อยลงทุกทีแล้วให้เรารีบขึ้นไปรีบบอกคนที่เรารักอธิษฐานรีบอธิษฐาน ถ้าคุณทำอะไรไม่ได้บอกพระเจ้าช่วยเรา ขอพระเจ้าทรงโปรด จะจะให้เรารีบให้เราเร็วขึ้นให้เรา เก่งขึ้นที่เราจะสามารถรีบได้หรือพระองค์จะช่วยเรา ให้เรามีกำลังครับให้เราสามารถที่จะ รีบได้ครับ และเพื่อน้ำพระทัยพระองค์จะสำเร็จในชีวิตของเราทุกคนด้วยกันเราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอพระองค์ให้แมสเสจนี้เป็นแมสเสจที่เข้าไปในใจเราได้ให้เราเข้าใจความรีบของพระองค์ให้เรารู้ว่าพระองค์มีเวลาก็จริงแต่พระองค์อยากให้เรารีบและเราสามารถที่จะทำได้ตามน้ำพระทัยพระองค์ พระเจ้าอยู่ด้วยหนุนใจเราแม้ว่าจะเป็นช่วงแห่งการพักผ่อนวันหยุด พระองค์เจ้าข้าแต่ขอข้อความนี้ที่จะสอนเราให้เราสามารถที่จะรีบขึ้นไป เราจะอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน เอเมนนะครับขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรพี่น้องทุกท่าน แล้วก็ผมเชื่อว่าเดี๋ยววันหยุดก็จะหมดแล้วล่ะครับ แล้วเราคงจะได้กลับมาเจอกันอีกวันพรุ่งนี้ครับ พระเจ้าอวยพรครับ สวัสดีครับ